เส้นทางแห่งความฝันของ Elon Musk จากเด็กน้อยผู้ถูกรังแกสู่ผู้บุกเบิกอนาคตของมนุษยชาติ ชายคนหนึ่งที่มีความฝันจะพามนุษยชาติไปดาวอังคารสร้างรถยนต์ไฟฟ้า ให้คนทั้งโลกได้ใช้ และปฏิวัติวงการพลังงานโลกหลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่สำหรับ Elon Musk แล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามเรื่องราวของเขาไม่ได้เกิดขึ้นง่ายดายความล้มเหลวการต่อสู้ และการเสียสละล้วนเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าถ้าคุณมีความฝัน และกล้าต่อสู้เพื่อมันคุณก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กลายเป็นจริงได้ ย้อนกลับไปในวัยเด็กอีลอนเกิดและเติบโตที่เมืองพริทอเรียประเทศแอฟริกาใต้เขาเป็นเด็กที่แตกต่างจากคนอื่นชอบอ่านหนังสือหมกมุ่นกับคอมพิวเตอร์ และวิทยาศาสตร์จนกลายเป็นเป้าการถูกรังแกจากเพื่อนร่วมชั้นถูกทำร้ายร่างกายจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ความทุกข์ยากในวัยเด็กไม่อาจหยุดยั้งเขาได้ด้วยคอมพิวเตอร์ Commodore วิก ยี่สิบ ที่บ้านอีลอนใช้เวลาว่างทั้งหมดเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยตัวเองความพยายามนี้ส่งผลให้เขาสามารถสร้างเกมคอมพิวเตอร์ และขายได้ในวัยเพียง สิบสอง ปีนี่ไม่ใช่แค่เกมแต่เป็นจุดเริ่มต้นของจิตวิญญาณนักธุรกิจ ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่หวั่นไหวอีลอนตัดสินใจย้ายไปแคนาดา และสหรัฐอเมริกาเพื่อไขว่คว้าโอกาสเขาทำงานอย่างหนักทั้งในโรงงานทำความสะอาด และในเหมืองไม้เพียงเพื่อหารายได้พอสำหรับการเรียนและใช้ชีวิต หลังจากเรียนจบอีลอนและน้องชายได้เริ่มต้นสร้างธุรกิจแรกคือ สิบสอง ซึ่งประสบความสำเร็จจนขายได้ในราคา สามร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ แต่สำหรับอีลอนนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่า แม้จะประสบความสำเร็จกับ สิบสอง และต่อมากับ เอ็กคอม ซึ่งกลายเป็น PayPal และขายให้ eBay ในราคา หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ แต่สำหรับอีลอนเงินไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด เขานำเงินที่ได้มาเพื่อลงทุนใน SpaceX และ Tesla โครงการที่หลายคนมองว่าไม่อาจเป็นไปได้ SpaceX ต้องเผชิญกับความล้มเหลวจากการปล่อยจรวดถึง สาม ครั้งจนเกือบขาดทุน Tesla ก็ต้องเจอกับปัญหาผลิตรถยนต์และวิกฤตการเงินปี สองพันแปด ที่เกือบทำให้ทุกอย่างพังลง แต่นี่แหละที่แสดงให้เห็นถึงหัวใจของผู้นำที่ไม่ยอมแพ้อีลอนต่อสู้อย่างไม่ลดละทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เหลืออยู่ เพื่อให้โครงการของเขาก้าวไปข้างหน้า หลังความล้มเหลว SpaceX สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการส่งจรวด Falcon หนึ่งขึ้นสู่อวกาศสำเร็จ Tesla กลายเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก และอีลอนไม่เคยหยุดทำงานหนักเขาทำงานถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์พร้อมกับแสดงให้โลกเห็นว่าไม่มีเป้าหมายใดที่ไกลเกินไป เขากล่าวไว้ว่าถ้าคนอื่นทำงานวันละ สี่สิบ ชั่วโมงแล้วคุณทำวันละ หนึ่งร้อย ชั่วโมงคุณจะทำได้เท่ากับที่คนอื่นทำใน สี่ เดือนภายในเวลาเพียงเดือนเดียว คำพูดนี้ไม่ใช่แค่หลักการทำงานแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าการทำงานหนักและความพยายามคือสิ่งที่ทอดทางไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตของ Elon Musk เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังสำหรับผู้ประกอบการทั่วโลกว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบการล้มเหลวไม่ใช่จุดจบหากแต่เป็นบทเรียนที่ช่วยพัฒนาและอุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่จำกัดเราหากแต่เป็นขั้นบันไดที่จะพาเราไปสู่จุดหมาย ไม่ว่าฝันจะใหญ่โตแค่ไหนหากคุณยอมรับความล้มเหลวเรียนรู้จากมันและมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองความสำเร็จจะกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ สำหรับผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มต้น หรือเผชิญความท้าทายในเส้นทางธุรกิจอย่าลืมว่า ความพยายามความเสียสละ และการเชื่อมั่นในตัวเองจะนำคุณไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ จงเชื่อว่าความฝันของคุณนั้นมีค่าพอที่จะต่อสู้จงก้าวไปข้างหน้าเหมือน Elon Musk เพราะโลกนี้เป็นของคนที่กล้าเปลี่ยนแปลงมันด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้